ชาวราศีกรกฎ คนที่มีคู่มีแฟนแต่งงานแล้ว ไพ่ใบแรกคุณได้ไพ่ The Devil Defeat Material Happiness แล้วก็ไพ่ The Chariot นะคะ จากไพ่ทั้งสี่ใบนะคะ ชาวราศีกรกฎเนี่ย คนที่มีคู่มีแฟนแต่งงานแล้ว ครึ่งปักแรกของกรกฎาคมนี้นะคะ คุณจะต้องควบคุมภาวะจิตใจอารมณ์ของคุณให้ดี คุณอาจจะมีความรู้สึก Devil เนี่ย คือเป็นไพ่ปีศาจเนี่ย สามารถเข้ามาครอบครองจิตใจของคุณได้ จริงๆ ชาวราศีกรกฎคุณเป็นคนมีเมตตานะคะ คุณเป็นคนน่ารัก เป็นคนจิตใจดี แต่ว่าเดือนนี้มันจะมีความรู้สึกเหมือนปีศาจเข้ามาครอบครองครอบครองจิตใจของคุณ คือคุณจะรู้สึกโกรธเกลียด แค้น อาฆาต แล้วก็รู้สึกเหมือนจิตใจคุณขุ่นมัวได้ง่าย มันเหมือนมันมีอะไรมาดลบันดาลให้คุณเหมือนโกรธง่าย มีความรู้สึกไม่แฮปปี้ง่าย รู้สึกไม่ค่อยพอใจกับสิ่งรอบตัว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานนะคะ อาจจะมีปัญหาเรื่องงานหรือปัญหากับแฟนปัญหาอะไรก็ตาม เข้ามาปุ๊บเนี่ยไม่ก็มีความยุ่งวุ่นวาย material happiness คือครอบครัววุ่นวาย พี่น้องวุ่นวาย ลูกวุ่นวาย สามีภรรยาวุ่นวาย รอบตัวเนี้ยมันมีความวุ่นวายเข้ามาเยอะแยะ เลขเก้าเนี่ยมันเป็นความเยอะนะคะ ความเยอะเข้ามาเนี่ยทำให้คุณรู้สึกเหมือนเหมือนมันวุ่นวายไปหมดอะบางคนเนี่ยก็งานรัดตัวนะคะ มีเวลาให้แฟนน้อย The Chariot เป็นไพ่แห่งการเดินทาง บางคนต้องเดินทางไปประสานงานติดต่อสื่อสารทำงานเดินทางเยอะ บางคนเดินทางต่างจังหวัดเยอะ บางคนเดินทางไปต่างประเทศไม่ค่อยมีเวลาให้กับครอบครัว ทำให้การที่เราเนี่ยมีเวลาให้กับครอบครัวน้อยลงนะคะ หรือสมมติอยู่กรุงเทพคุณก็อาจจะงานยุ่งหรือมีเรื่องที่คุณต้อง concentrate มากมายทำให้คุณเนี่ยไม่ค่อยได้เอาใจใส่แฟนเท่าที่ควร มันอาจจะมีช่วงเวลาไม่ใช่แม่หมอไม่ได้ว่าคุณว่าคุณไม่เอาใจแฟนใส่แฟน แต่บางทีเนี่ยเรื่องบางอย่างเนี่ยมันมาบดบังทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยมันยุ่ง มันไม่ค่อย happy ไม่ค่อยอยากคุยอะไรหวานแหวว ไม่ค่อยไม่ค่อยอยากคุยอะไรมากกับลูกกับแฟนกับภรรยากับสามีเรา เราก็รู้สึกเหมือนงานมันเยอะ เรารู้สึกไม่ค่อย happy กับชีวิตนะคะ ช่วงนี้ชาวราศีกรกฎมันยุ่งมากเลย ไม่ว่างานเยอะธุระเยอะอะไรทำให้เราเนี่ย มันมีความรู้สึกเหมือนมันไม่ค่อย in love อะว่าง่ายๆนะคะ บางคนเนี่ยถ้าไม่รู้สึกขุ่นมัวในด้านจิตใจ ก็คือจะรู้สึกเหมือนไม่ค่อยอินกับความรัก ไม่ค่อยอยากจะ love ไม่ค่อยอยากจะรู้สึกเหมือน อยากจะไปเที่ยวกับแฟน อยากจะไปกินข้าวอร่อยๆกับแบบหวานแหววกับสามีอะไรแบบนี้มันความรู้สึกตรงนี้มันน้อยลงไปนะคะ แม่หมอเชื่อว่าหลังจากเนี้ยหลังจากสถานการณ์ตรงนี้มันคลี่คลายไปแล้วเนี่ย ตอนนี้ขออย่างเดียวขอให้คุณประคับความประคองความรักให้ดี อย่ามีโทสะ อย่ามีโมหะ อย่ามี ความโลภที่แบบแบบเรียกว่ามีความโกรธเคืองในด้านจิตใจเยอะ บางทีเราอาจจะพูดทำร้ายแฟนเราไม่ทันตั้งตัวก็ได้ แบบกำลังหงุดหงิดอยู่หงิดอยู่ เอ้ยตัวเองอะไรเงี้ย โอ้ยอย่าเพิ่งมายุ่งนะ คุณอาจจะตวาดแฟนไปโดยที่เราบางทีไม่ได้ตั้งใจก็เป็นไปได้นะคะ บางทีเราเรารักแฟนเรานะ ไม่ใช่ว่าเราไม่รักแต่บางทีเราเรารู้สึก ไม่ค่อยแบบไม่ได้ตั้งใจอะเพราะว่าด้วยอารมณ์ที่มันแบบอารมณ์ไม่ค่อยดีอะไรแบบนี้ชาวราศีกรกฎอาจจะมีอารมณ์แบบนี้เยอะในช่วงกรกฎาคมนี้แม่หมอขอให้ระวังระมัดระวังเรื่องจิตใจกับเรื่องภาวะอารมณ์แค่อย่างเดียวไอ้ความยุ่งความอะไรเนี่ยในเดือนนี้มันคงยังต้องยุ่งอยู่เพราะว่าไพ่ประกบตัวนี้มันวุ่นวายมากเลยไม่ว่าจะหน้าที่การงานหรือบางคนเดินทางเยอะหรือว่าสิ่งรอบข้างมันรุมเร้าเรานะคะแม่หมอเชื่อว่ามันพอมันผ่านตรงนี้ไปได้แล้วจากนี้ไปอ่ะเมื่อสถานการณ์ดีขึ้นคุณก็จะกลับมารักกันหวานแหววขอให้ใจเย็นๆอย่างเดียวพอนะคะแม่หมอขอให้คุณใจเย็นๆโชคดีค่ะชาวราศีกรกฎคนที่ยังเป็นโสดอยู่หรือคนที่มีคนคุยแต่ยังไม่ได้ตกลงเป็นแฟนกันไพ่ใบแรกคุณได้ไพ่ The Sun Perfect Work King of Wands แล้วก็ไพ่จบที่ไพ่ Princess of Pentacles นะคะจากไพ่ทั้งสี่ใบนะคะแม่หมอมองว่าชาวราศีกรกฎเนี่ยคุณเป็นคนมองโลกแง่ดีเนาะ The Sun เนี่ยคือจริงๆแล้วคุณเป็นคนจิตใจดีคุณเป็นคนมีความแจ่มใสร่าเริงใครมองคุณอุ้ยน่ารักแจ่มใสคุณเป็นคนน่ารักอ่ะใครๆมองมาเหมือนคุณเป็นพระอาทิตย์ฉายแสงให้กับคนรอบข้างเนี่ยมีความสุขชาวราศีกรกฎจริงๆคนเป็นคนมีความอบอ้อมอารีนะคะถ้าใครเนี่ยแบบเรียกว่าต้องการความช่วยเหลือคือคุณเป็นคนขี้สงสารอ่ะมีลักษณะเดอะซันเนี่ยเหมือนเป็นคนอบอ้อมอารีใครๆก็อยากจะเออขอคำปรึกษากับคุณถ้าคุณคือว่าง่ายถ้าเกิดใครมีปัญหาไปร้องไห้ไปหาชาวราศีกรกฎเนี่ยเขาจะไม่ได้นิ่งดูดายเขาจะถามคุณว่าเฮ้ยทำไมยังไงคือเขาจะสงสารคุณอะว่าง่ายเหมือนแบบแบบเหมือนแบบชาวราศีกรกฎเนี่ยเป็นคนที่จิตใจดีเวลาเพื่อนฝูงมีปัญหาหรือใครมีปัญหาเขาก็ช่วยเหลือด้วยความเต็มใจเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วคุณเป็นคนน่ารักแต่ทำไมช่วงกรกฎาคมเนี่ยคุณจะร้อนเหมือนไฟเลย King of Wands นะคะไฟเต็มลุกเต็มตัวเลยนะคะมันก็หมายความว่าคุณจะใจร้อนคุณจะมีความรู้สึกร้อนรุ่มในด้านจิตใจนะคะหรือการกระทำของคุณบางอย่างเนี่ยมันมันเป็นไปด้วยความใจร้อนไม่ได้ตั้งใจแต่แบบมีโทสะมีโมหะมีรู้สึกโกรธง่ายนะคะอารมณ์ไม่ดีหงุดหงิดง่ายร้อนง่ายตัดสินใจเร็วกว่าที่ควรจะเป็นจริงๆแล้วชาวราศีกรกฎเนี่ยคุณเป็นคนธาตุน้ำนะคะสดใสร่าเริงยิ้มง่ายน่ารักแจ่มใสแต่เดือนนี้ทำไมมันโกรธง่ายไม่รู้นะคะหรือบางคนก็รู้สึกเหมือนไม่มีอารมณ์อ่ะอาจจะด้วยสถานการณ์รอบข้างนะคะในเรื่องของความรักเนี่ยเหมือนปัญหาด้านหลายอย่างเนี่ยมันรุมเร้าคุณนะคะ perfect work ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องที่บ้านนะคะ perfect work อาจจะเป็นครอบครัววุ่นวายอยู่ช่วงนี้หรือไม่ก็การงานวุ่นวายอยู่นะคะทำให้คุณรู้สึกเหมือนคุณอยากอยู่คนเดียวแม้ว่าคุณจะอยากมีแฟนแต่ก็รู้สึกเหมือนมันไม่เต็มที่ที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์ครั้งนี้สมมติมีคนเข้ามาหาคุณคุณก็อาจจะรู้สึกเหมือนคุณเปลี่ยนใจแล้วตอนนี้ยังไม่อยากได้คนเนี้ยเดี๋ยวจะรอดูคนใหม่หรือมีความรู้สึกตัดสินใจเร็วตัดสินใจฉับพลันตัดสินใจด้วยความวู่วามเกิดขึ้นในดวงชะตาก็เป็นไปได้เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเดือนนี้ถ้าคุณกลับมาเป็นตัวคุณเองสดใสร่าเริงไม่ไม่ไม่โมโหง่ายไม่โกรธง่ายไม่รู้สึกเหมือนตัวเองโดดเดี่ยวถูกทิ้งขว้างคือบางทีเนี่ยมันเป็นเรื่องความรู้สึกเนาะ Princess of Pentacles คุณอาจจะรู้สึกเหมือนที่ผ่านมารักมันไม่ค่อยสมหวัง โสดมานานละ ฉันก็จะอยู่เป็นโสดต่อไปอีกหน่อย มันจะเป็นไรไป ถ้าเราไม่ได้เจอคนที่มันดีเนี่ย ก็ไม่ต้องไปรีบมีอะไรเงี้ย เหมือน เหมือนคุณอยากมีแฟนไหมก็อยาก แต่ว่าเดือนนี้คุณจะรู้สึกเหมือน เหมือนความรักมันปฏิเสธคุณ หรือคุณปฏิเสธความรักอะไรแบบเนี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยลองถามตัวคุณเองดูแล้วกันว่า ถ้าคุณสดใสร่าเริงแล้วมีคนดีๆเข้ามา คุณพร้อมจะเปิดโอกาสให้กับเขาไหม ขอให้โชคดีค่ะ